หมดยุคโวยวายแล้วครับพี่น้อง ทีมกีฬาซึ่งกำลังจะแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้เขามีวิธีพูดแบบใหม่ ซึ่งคนคุณภาพทุกคนควรที่จะใส่ใจ ฟุตบอลในเอเชีย มีการเบี้ยวเงินเดือน มีการไม่จ่ายค่าจ้าง ล่าสุดขนาดนักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโดก็ยังเป็นเหยื่อโดนเบี้ยวค่าตัว
จัดไป
แชมป์
จัดไป
ชัดไทย
แชมป์จัดไป
จัดไป จัดไป
แชมป์จัดไป
จัดไป แชมป์จัดไป
ร่วมจัดไปโดย The Power of Possibilities King Power หมดยุคโวยวายแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับแชมป์จัดไปวันนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องที่ความเชื่อเดิมๆสมัยก่อนการที่จะเป็นคนดังต้องพูดดังๆต้องพูดหยาบๆต้องพูดเจ็บๆแต่จริงๆวันนี้ไม่ใช่อีกต่อไปเพราะวันนี้ทีมกีฬาซึ่งกำลังจะแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้เขามีวิธีพูดแบบใหม่ซึ่งคนคุณภาพทุกคนควรที่จะใส่ใจแต่ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องนั้นครับถามมาจัดไปวันนี้คนถามว่าปีนี้พี่แชมป์พี่แชมป์เชียร์ใครครับ คือคอนเซปต์ของแชมป์จัดไปก็คือรักแต่ไม่หลงครับก็แน่นอนแล้วฮะสามทีมที่เราทำงานใกล้ชิดเลสเตอร์ซิตี้บาร์เซโลนาส่วน Juve เนี่ยตอนนี้อาจจะหล่นลงไปนิดนึงนะครับเพราะมีข่าวอาจจะติดเชื้อบอลไทยเบี้ยวไม่จ่ายเงินนักบอลครับ ส่วนทีมที่ผมเนี่ยให้ความสนใจนะแล้วก็เชียร์ก็คือทีมที่ให้ค่านักเตะจากประเทศเล็กๆเอาง่ายๆที่อังกฤษเนี่ยไบรตันนะฮะคือคุณพ่อเนี่ยเคยไปเรียนที่นั่นแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือทีมเขาเนี่ยมีนักฟุตบอลยี่สิบหกคน สิบเก้า คนหรือว่ามากกว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นต่างชาตินะครับมาจาก สิบห้า ชาติมีอาร์เจนบราซิลแคเมรูนแคนาดาเอกวาดอร์เยอรมนีกานาฮอลแลนด์ไอร์แลนด์ไอวอรี่โคสต์ญี่ปุ่นปารากวัยโปแลนด์สกอตแลนด์และสเปน แล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ผมจะสังเกตก็คือทีมที่มีโค้ชเป็นคนดีฮะคือไม่ชอบเลยคือโค้ชเนี่ยต้องเป็นคนคุมนักเตะดังนั้นเวลาโค้ชคุมตัวเองไม่อยู่เนี่ยเป็นภาพที่ไม่สวยเลยนะครับแล้วก็สังคมเราพักหลังเนี่ยก็เข้าใจผิดว่าโค้ชที่ดีคือต้องโวยวายเสียงดังหิวแสงพูดจาเถื่อนๆถอยๆหยาบๆซึ่งเรื่องนี้เจ้าของทีมดังในยุโรปเคยบอกผมว่านิสัยนักบอลสะท้อนนิสัยโค้ชนิสัยโค้ชสะท้อนถึงเจ้าของฉะนั้นเวลาคุณไปดูทีมบางทีมอะอยู่ในยุโรปดังๆมีอยู่สองสี โลโก้เป็นสัตว์อ่ะพูดแค่นี้ละกันทำตัวถอยๆเนี่ยโทษเขาไม่ได้ต้องโทษโค้ชและก็เจ้าของเพราะจริงๆพวกนี้แหละครับเป็นคนให้ทายนะฮะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าประเทศไทยเองก็ดีขึ้นนะฮะสมัยก่อนเรามีคำว่าบอลไทยไปมวยโลกแต่ช่วงที่พี่โก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองมาคุมทีมชาติเนี่ยภาพลักษณ์ก็ดูดีขึ้นส่วนปัจจุบันโค้ชคนไทยซึ่งได้เสียงชมเยอะแยะมากมายก็คือคุณตะวันศรีปานของบางกอกยูไนเต็ด